ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องน้องพารวยนะคะวันนี้บรรยากาศสดๆนะคะท่านผู้ชมหลังจากที่เรามาจุดธูปกันนะคะ คืนถัดมานะคะแม่ลัดดาฝันดีนะคะปู่มาบอกเลขที่ศาลนะคะท่านผู้ชม มาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นตัวไหนนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านผู้ชมเป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะ มีแม่ใจดีถือซื้อปู่แปดศอกมาให้ใหม่นะคะ องค์เก่าเป็นองค์ใหญ่นะคะเข้าไปในศาลไม่ได้นะคะองค์นี้พอดีเลยนะคะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมดูจากที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับบรรยากาศสดๆนะครับผม แม่ครูดาก็โทรตามด่วนเลยนะครับ ปล่อยแนวทางโค้งสุดท้ายเพราะว่าแม่ครูนี่ถือว่าฝันดีมากเลยนะครับโค้งสุดท้ายนี้เนาะ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องแล้วก็แม่ครูระดาด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเราจุดธูปบอกกล่าวปู่ก่อนนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะมาฟังความฝันเนาะฝันดีมากนะคะ ปู่มาบอกเป็นตัวเหมือนงวด665 995 เลย
ใช่ใช่ครับดูจากปากเกร็ดนนทบุรีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมเนาะ แม่ครูระดาถือว่าฝันดีแล้วเนาะหลังจากที่ขึ้นบ้านใหม่ให้ปู่นะครับ
ค่ะ กาพอได้ฝันแบบนี้มาโดนแล้วนะคะ
ใช่
ตั้งแต่งวด665นะคะ
ใช่
อันนี้มาบอกเป็นตัวอีกแล้วเหมือนงวดนั้นเลยนะคะ
ครับก็คือนานแล้วที่แม่ครูไม่ได้ฝันเป็นตัวอย่างนี้เนาะ
ค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ก่อนบอก
สวัสดี นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็แม่ครูระดาด้วยนะครับผมเนาะ โค้งสุดท้ายนี้นะครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ทางช่องก็ได้มาติดตามแนวทางเป็นโค้งสุดท้าย จากปู่แปดศอกเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ปู่ย่าพญานาค ทั้งสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนโกฏจักรวาล เลขฝันแล้วก็เลข ที่ปู่เลขบ้านเลขที่บ้านปู่นะคะปู่ที่ปู่ได้บอกลูกเนาะ ขอให้มาเลขธูป แล้วก็เลขความฝันบ้านเลขที่ สาธุ มามีสีสุข ลาภเงินทองไหลเข้ามา
สาธุนะคะท่านผู้ชม ปู่มาบอกเป็นตัวเลยนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็มีคุณแม่เนาะฝากปู่แปดศอกมา
ค่ะ
จ้ะ
แม่ลัดดาจะเอาปู่ไว้ในศาลไหมคะ
ไว้ข้างในจ้ะลูก
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
เปิดเนตรให้ปู่ก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็เปิดเนตรวันนี้เลยใช่ไหมคะแม่
จ้าเปิดเนตรเลย
อืมครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะพอขึ้น บ้านใหม่ให้ปู่แล้วปู่ก็มาเข้าฝันบอกแม่ครูเลยนะครับ
ค่ะ แม่ครูไม่ได้ฝันเป็นตัวแบบนี้นานมากนะคะ
ครับ แสดงว่าปู่ต้องชอบบ้านหลังใหม่ นะครับ
ใช่ค่ะ งามได้บ้านหลังใหม่ปูเนาะ
อืมหลังใหม่งามอยู่ครับปู่
ปูมาเขาฝันบอกเป็นตัวเลย
อืมครับวันนี้ก็เลยเลือกที่จะมานั่งคุยกับปู่ด้านล่างเนาะ
ค่ะ แสดงว่าปู่เพิ่นดีใจนะคะท่านผู้ชม
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัญเชิญปู่แปดศอกองค์ใหม่มาขึ้นอยู่บนบ้านเนาะคฤหาสน์ปู่เนาะลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
เปิดเนตรให้ปู่แปดศอก ปู่องค์ใหม่ที่แม่ อยู่กทม ได้ซื้อแล้วก็ส่งมาให้เนาะ ขอให้แม่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
ค่ะ
จ้ะ มีโชคมีชัยร่ำรวยแล้วก็ขอให้แม่รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามานะปู่นะ FC พ่อพ่อแม่แม่ทุกคน พร้อมกับแม่ครูผู้น้อยคนนี้นะปู่เนาะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเลขก็ขอให้เข้านะปู่เนอะวันที่17 มกราคม 2568 นี้ วันนี้ลูกจะขอ เปิดเนตรให้ปู่องค์ใหม่ปู่แปดศอกเพิ่งมาถึงพอดีเลยลูกก็มานะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ ขอเปิดเนตรให้ปู่แปดศอกนะปู่นะจ้า ทุกเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่แปดศอก ภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีเจ้าบ้านเจ้าเรือนณที่ตรงนี้ มาเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ เปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมี เปิดแต่สิ่งดีๆเข้ามาณที่ตรงนี้ ที่แม่ครูทิติรัตน์หงสมศรีทัดดาหงสมศรีออยหงสมศรีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองพร้อมพ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วก็ลูก ที่ทำช่อง YouTube นะลูกนะ
ครับ
ค่ะสาธุ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขับรถก็ ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีสาธุ
สาธุค่ะ
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ลูกขออัญเชิญปู่แปดศอก องค์ใหม่องค์เก่า เข้าไปในบ้านไม่ได้แต่ก็ให้อยู่ตรงนี้แหละเนาะ
ครับ
องค์ใหม่ก็เข้าไปในบ้านใหม่เนอะปู่เนอะ บันดาลโชคลาภเงินทองทรัพย์สิน เลขเด็ดๆตรงๆขอให้เข้าฝันบอกลูก ที่เข้าฝันบอกแล้วก็ขอให้ออกวันที่17 มกราคม 2568นะปู่นะ เลขธูป ที่ขอวันอัญเชิญปู่ขึ้นบ้านใหม่ปู่ แล้วก็เลขความฝันบ้านเลขที่นะ บ้านเลขที่ปู่ให้มานะปู่เนอะเลขธูปด้วยนะล่างบนมาเลยนะปู่เนอะ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทัพเปิดยะเปิด พุทธังเปิดเนตรธัมมังเปิดเนตรสังฆังเปิดเนตร พุทธังเปิดเนตรธัมมังเปิดเนตรสังฆัง เปิดเนตรพุทธัง เปิดจมูกธัมมังเปิดจมูกสังฆังเปิดจมูก พุทธังเปิดปากธัมมังเปิดปากสังฆังเปิดปาก พุทธังเปิดหูธัมมังเปิดหูสังฆังเปิดหู เปิดตาเปิด จมูกเปิดปากเปิดหูปู่แล้วนะปู่ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลเข้ามาหวยก็ขอให้ตรงๆเด็ดๆนะปู่เนอะ
สาธุนะคะ
พุทธัง
สาธุครับ
เปิดเนตรธัมมังเปิดเนตรสังฆังเปิดเนตร พุทธังเปิดจมูกธัมมังเปิดจมูกสังฆังเปิดจมูกพุทธังเปิดปากธัมมังเปิดปากสังฆังเปิดปากพุทธังเปิดหูธัมมังเปิดหูสังฆังเปิดหูขอเปิดด้วยนะโมพุทธายะ มีแต่แสงสว่างเนอะ มีแต่เงินแต่ทองเลขให้ได้ตรงๆเด็ดๆนะปู่เนอะ ศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์สำแดงอานุภาพให้ลูกอุ้ยพอดีเลยเนาะลูกเนาะ
พอดีเลยแม่น
อืมครับ
อุ
บ่ค่ะ
พอดีเลยครั้บ
ย
อืม
หล่อมากเลยเนาะ
อืมครับพอดีเลยครับ
ค่ะ
พอดีเลย
แม่ครู ก็คือเปิดเนตรแล้วก็เอาปู่เข้าไปอยู่ด้านใน
ใช่ ใช่จ้ะองค์ปู่ องค์ เก่านี่ก็ไว้ตรงนี้แหละเนาะ
ครับ
ค่ะ
พอดีเลยนะครับ
อยากได้ร่มใหญ่อะเอามากางไว้ตลอดเนาะเป็นร่มให้ปู่เนาะร่มใหญ่หน่อย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะ
อ๋อร่มมากางไว้ให้ปู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ที่ใช่ที่มีขาเหล็กนะลูกที่เขา
ครับ
ค่ะ
กางขายผลไม้แบบนั้นหรือเปล่า
ครับ
ไอ้ร่มใหญ่ๆอะอยากได้อยู่เนาะ
แม่ครูกลัวปู่ท่านจะร้อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โอ้ยให้มีโชคมีลาภ จ้ากลัวปู่ท่านร้อนลูกเอ้ย แต่ตรงนี้ร่มตลอดนะลูก
ครับแต่ตรงนี้ก็ร่มตลอดเพราะมีต้นไม้เนาะ
ร่มตลอดเลยเนาะ
ครับ มีต้นสะเดาแล้วก็มีต้นไม้นะครับ
จ้าร่มตลอดเลยตอนเช้าก็ร่ม
ต้นมะม่วงก็มีครับ ครับ
ตอนบ่ายก็ร่มเย็นมากตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วแม่ครูก็ได้ต้นอันนี้เลยนะ
ต้นดาวเรืองลูก
ครับ ต้นดาวเรืองสวยๆเนาะ
ค่ะ
จ้า
<chuckles>
มาวางไว้ที่หน้าศาลองค์ปู่เนาะ
ครับ ครับ
จ้ะ จะได้เจริญรุ่งเรืองเนาะลูกเนาะ
ครับต้นดาวเรืองจะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับ
จ้า
วันนี้ก็เลือกมาแม่ครูเนี่ยเลือกที่จะมาพูดคุยกันอยู่ด้านล่างเนาะ
ใช่ค่ะลูก
ประกอบกับเอาปู่เนี่ยมาเปิดเนตรด้วย
เปิดเนตรจ้า
ครับพอดีคุณแม่เพิ่งส่งมาถึงพอดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามบอกถือว่าคุณแม่ใจดีมาก
ครับคุณแม่ใจดี
ค่ะ
จะมีเงินใส่มาให้ซื้อน้ำมันตะเกียงด้วย200 บาทแม่ครูก็จะไปซื้อ
อ๋อ ครับ ครับ
น้ำมันพืชเนาะน้ำมันตะเกียงเอามา
ครับ ครับ
จุด ใส่จุดตะเกียงให้สว่าง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้แม่ก็มีแต่สว่างสวัยเนาะ
ครับ
ค่ะ
มีความสุข
ครับ
อายุวันโนสุขังพลังเนาะ
ครับ
ให้แม่คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะแม่แม่แม่ FC ทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แม่ใจดีที่ได้ซื้อองค์ปู่ ส่งมาถึง
ครับ
1 ชั่วโมงแหละประมาณ1 ชั่วโมงแหละลูกก็มาพอดี
อ๋อ
อืม
เลย
ครับ
ค่ะ
จ้า
สงสัยคุณแม่ท่านอาจจะเห็นไลฟ์สดรอบก่อนที่ว่า
ค่ะ
ใช
ปู่
<chuckles>
ปู่เข้าบ้านไม่ได้
<chuckles> ปู่เข้าบ้านไม่ได้
ใช่จ้ะโทรมาแล้วโทรมาอีกให้ซื้อแบบไหนประมาณไหน
ครับ
จ้ะ
ก็เลยคุณแม่ก็เลยท่านก็เลยซื้อส่งมาให้เลย
ใช่จ้ะลูกซื้อส่งมา
แต่
ค่ะ
ให้เลยสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ครับ
สวัสดีแม่ครูรดานะคะ
รวมถึงจ้าคุณแม่ใจดีนะคะแม่
ครับ
ปู่แปดศอกมาถึงแล้วแม่ครูก็ได้เปิดเนตรพอดีทางช่องลูก ก็มาเนาะ
ครับ
ค่ะ
มาถ่ายพอดีเลยแม่ค่ะ
ครับคือว่าคุณแม่ที่ส่งมาให้ท่านกำลังดูอยู่นั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
อายุมั่นขวัญยืน
ครับ
ร่ำรวยแล้วก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับสาธุครับ
ให้มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ว่ากางเกงอะไรแม่ก็ซื้อให้เสื้อกันนงกันหนาวซื้อส่งมาให้
สาธุ
อ๋อครับ
ใช่ แม่ แม่แม่ FC
ครับ
แล้วก็แม่ FC ที่อยู่ชัยภูมิเนาะ
ครับ
อันนี้แม่ FC ที่ซื้อปู่แปดศอกคืออยู่กรุงเทพ
ครับ
ค่ะ
แม่ FC ที่อยู่ชัยภูมิก็ได้รับแล้วนะคะหน่อไม้กับหอมแดงค่ะ
อืม
อ๋อ
ขอบคุณแม่มากๆนะคะแม่
ค่ะ
ครับ
ที่ศรัทธาองค์ปู่แล้วก็แม่ครูผู้น้อยคนนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ ก็คือถึงเลขหรือว่าแนวทางจะไม่ถูกนี้แอดมินก็อยากให้ศรัทธาแล้วก็ติดตามแม่ครูไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่จ้าลูกนะ
ครับ ซอยสังวานโลก
ก็ ใส่สังวานอย่าไปห่าวเขา
ละ
เอออย่าไปเห่าเขา
ลูกเอ้ย
เออ
หันซ้ายหันขวาดูหอบอะ
อืม <chuckles> ครับแต่ว่า
สร้อยสังวาน
ไปเลยล่ะลูก
ครับแต่ว่าก็คือ
ละ
คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามที่ส่งมาให้เนี่ยส่งมาแบบเป๊ะเลยเนาะแม่ครู
เป๊ะเลยเป๊ะ
อืม
เข้า
เลยเข้า
ค่ะ
ได้เลยนะครับ
ง่ายเป๊ะเลยแล้วก็พอดีเลยองค์ปู่หล่อมากแววตาองค์ปู่ด้วย
ครับ ครับ ปู่จะต้องชอบ
แม่เข้าใจซื้อมากเลยจ้ะแม่รู้จะซื้อจ้ะ
ครับปู่จะต้องชอบใจแน่เลยเนาะแม่ครู ครับ
เพิ่นดีใจตั้งแต่ได้ศาลแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออ
แม่
ครับ
<chuckles>
เห็นว่าองค์ปู่ องค์เก่าเข้าบ้านไม่ได้เ
ครับ
ค่ะ
ข้าไปในบ้านไม่ได้องค์ใหญ่
ครับ
จ้ะ
ทีนี้หลังจากที่ ได้ทำพิธีขึ้นศาลไปวันนั้นแม่ครูฝันดีเลยใช่ไหมครับ
ฝันดีจ้ะ
ฝันหลังจากที่ตั้งศาลเลยไหมครับแม่ครู
หลังจากตั้งศาลจ้ะ
อ๋อ ตกก็คือตั้งตอนเช้าปั๊บตกเย็นมาฝันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ ได้ประมาณคืนหนึ่งผ่านไปคืนที่สอง
อ๋อค่ะ
อ๋อ
แล้วเมื่อคืนมาฝัน
ครับ
อีก จ้ะ
ฝันในลักษณะ
ฝันคืนที่สองหลังจากที่ตั้งศาล
ตั้งศาล
องค์ขึ้นบ้านปู่เสร็จ
ค่ะ
ก็ฝันว่าไม่รู้ไปไหนเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็ไปเห็นกระดาษปลิวมากระดาษเหมือนบัตรเชิญงานบวชนะลูก
ครับ
แม่ก็เก็บมาแล้วก็เอามือลูบดูก็ไม่เห็นมีเลขอะไรเนาะ
ค่ะ
ทีนี้มีไปเห็น ปู่แก่มาก ทีนี้ไม่รู้ปู่มายังไงมาจับมือแม่นะเขียนเลข
อ๋อ
อืม
โดยที่ปากกาน่ะเป็นหมึก สีน้ำตาลออกแบบแสดๆน่ะ ส้มๆน้ำตาลส้มๆนะเหมือนดินสอเขียนคิ้วอ่ะลูก
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
จ้ะ นั่นแหละแดงๆน้ำตาลน้ำตาล ทีนี้ก็จับเขียนนะ37 ปู่ก็ไม่พูดอะไรนะ
อ๋อ
37
ครับ
เขียนแล้วก็แล้วแม่ครูก็ดู
ค่ะ
แล้วมีองค์มีคนใส่ชุดขาวคนหนึ่ง ร่างใหญ่ ท้วมๆถามว่าเลขอะไร ได้เลขอะไร
ครับ
ค่ะ
แม่ครูก็ให้เขาดูไม่ได้พูดนะให้เขาดูนี่เลขตัวนี้ค่ะบอกว่าอย่างนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ปู่จับมือเขียนได้เลขตัวนี้
อ๋อ
จ้ะก็แค่นั้นเลยลูกก็ตื่นเลย
อ๋อครับ
ค่ะ
37ตัวใหญ่ แต่ไม่รู้ยังไงเนาะความฝันนะคะพ่อแม่แม่
ค่ะ
FC
อ๋อครับ
37นะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ปู่จับมือแม่ครูเขียนเลย
เขียนเลยจ้ะ
อ๋อครับ
37
เป็นปู่แปดศอกใช่ไหมครับแม่ครู
จ้ะปู่แปดศอกนั่นแหละชุดขาวใส่ชุดขาว แก่ขาวผมขาวหนวดขาวก็ขาว
อืมครับ ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อคืนฝั
อืม ค่ะ
นว่าปู่นะบอกว่า บ้านเลขที่ ให้ไปเอาไม้นะทำแล้วก็เอามาแขวนไว้ ตรงบ้านปู่อ่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่ 139/12
อ๋อครับ
โอ้
139/12
ค่ะ
แต่แม่ครูก็ไม่ชอบนะเลข1639แม่ครูชอบ639ด้วยนะ
อ๋อครับ
จ้ะ คือความชอบของแม่ครูเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
อืม ปู่แค่บอกว่าให้เอาไม้มาอะไรนะครับแม่ครู
เอาไม้มาเขียนบ้านเลขที่นะเป็นไม้แผ่นแล้วก็หาเชือกหรืออะไรก็ได้แขวนให้ปู่
อ๋อปู่อยากได้
ค่ะ
จะทำ
ปู่อยากได้อัน
จ้าแล้วจะทำยังไงลูกไป
อยากได้บ้านเลขที่อ๋
อืม
จ้าปู่อยากได้บ้านเลขที่139ให้เอามาแขวนไว้ที่บ้านปู่
อ ครับ
หลังนี้
ค่ะ
139/12
จ้า 139/12
อ๋อครับ
แต่แม่ครูก็ให้เพิ่มไปอีกคือ639 คือเลขหนึ่งเลขหนึ่งไทยคืออาบระบิกนะ
ครับ
มันหัวกลมเนาะถ้าว่านั่นมันก็แม่ก็เลยกลัว
อ๋อมันอาจจะเป็น 639
จ้านั่นแหละ
ค่ะ
แม่นะคิดไปเองนะตรงนี้นะลูก
อ๋อ เหมือนปู่อยากได้บ้านเลขที่ก็เลยบอกนี่นะปู่จะเอาบ้านเลขที่ตัวนี้นะ
ค่ะ
จ้า
139/12
139/12แล้วก็ให้ไปทำมาซะ
อืม ครับ
เอามาแขวนตรง บ้านปู่นี่แหละ
ครับ
แค่นี้แหละลูก
เหมือนปู่จะบอกเป็นในๆอย่างนี้หรือเปล่าครับแม่ครู
แม่ก็ไม่รู้เนาะลูกเอ้ยเป็นความฝันเนาะ
ครับ
ไม่ได้นอนเท่าไหร่ก็ถ้าจะฝันก็ฝันมาแวบเดียวนั่นแหละลูก
ครับ อืมแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่ายังไม่ทันได้มีบ้านเลขที่ของปู่
จ้าก็ปู่โบก็ยัง
ตั้งแต่ ตั้ง ครับ
เลยตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่เคยมีบ้านเลขที่พอมาได้ บ้านปูน
ครับ
คือปู่น่าจะพอใจน่าจะ รักบ้านแบบนี้พอใจอ่ะลูกเนาะ
ครับ ท่านก็เลย
แล้วก็มีโต๊ะวางด้วยอย่างนี้นะลูก
ครับ
ค่ะ
ครับ แต่ว่าเลขตัวนี้นี่ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้เลย
โอ้ท่าน
เหมือนท่านจะมาบอกเป็นในๆว่าโชคลาภนี่ตัวนี้นะ เหมือนกับปู่ท่านนี่เคยมาบอกเป็นตัวเหมือนเมื่อก่อนเลยใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะที่เป็นตัว995ก็ให้กระดูกเป็น665เนาะ
ครับ
ช่วงนั้นน่ะก็มาตั้ง95ตั้ง 665
อันนั้น ค่ะ อันนั้นได้ยินแค่เสียงเนาะ
แต่งวด ได้ยินแค่เสียงแต่นี่ปู่บอกว่าบ้านเลขที่
ค่ะ
139/12
อืมครับ
ค่ะ
สองหางสองตวัดเหมือนกับ5เนาะ15นะ
ครับ
ดูไปแล้วนะ
ครับ
15ก็สวยนะงวดนี้งวดก่อนมา51
อืมครับ
ค่ะ
12กลับหัวกลับหางก็เป็น5เนาะ
ครับ
ค่ะ
เผื่อไปจ้ะหลายตัวอยู่นะคะ
แล้ว
ตั้งแต่แรกเลยเนาะ
ค่ะ
สรุป
ฝัน
สรุปทั้งหมดเลยเนาะแม่ครูเนาะ
จ้านั่นแหละลูกแม่ก็ว่าแบบนั้นแหละ
ธูปนี่625เนาะค่ะเนาะ
ทูบ
เผื่อใครชอบเลขธูปนะคะ
625เลขทูบแตกเลยวันนั้นน่ะ
ค่ะ
เออ625นี่เลขธูปแตกเลยนะครับแม่ครูวันนั้น
จ้า
เลขธูปก็อย่าทิ้งเนาะแม่ครูเนาะ
อย่าทิ้งค่ะ
ค่ะ
ครับประกอบ
625นะคะท่านผู้ชมเลขธูป
ครับ
สวย 625
ค่ะ
ครับ
9256กับ9กระดกนะเลขปู่มักจะกระดกนะลูก
ครับ
ค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ FC เจ้าค่ะ9กับ6ก็มักจะกระดกนะคะเลข
ค่ะ
ครับ
ปู่อะค่ะ
ครับ ก็คือหลังจากใครที่ได้ดูไลฟ์สดหรือว่าคลิปในรอบก่อนเนี่ยจะเห็นเลยว่าเลขธูปที่จุดวันนั้นนั่นผ่ากลางเลย
อืมค่ะ
ผ่ากลางเลยแต่ไม่แตกไม่แบะออกจากกันนะไม่หล่นเลย
ครับ ครับ
จ้ะ
ก็คือวันที่ทำพิธีกันวันนั้นเนาะ
อยู่ใช่สวยมาก ผ่ากลางตั้งแต่เริ่มแรกเลยเลข 6มาเลยเนาะลูกเนาะ
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่เคยเจอแบบนี้เคยแต่มุ่นอุ้ยปุ้ยเนาะเลขอ่ะ
<chuckles> ก็เต็มมุนปุย
ค่ะ <chuckles>
<chuckles>
หรือสิเข้า 3ตัวบ่จักเนาะ
อันนี้คือผ่ากลางจ้าลูก
หรือสิเข้า3ตัวบ่จัก
อืม
ก็นั่นเลยแม่ก็คิดว่านะลูกนะ
เนาะค่ะแม่เพราะว่า ผ่ากลางทั้ง3ตัวเลย
ใช่
บ่แน่เนาะค่ะงวดนี้
อืม
ไปหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC เป็นแนวทางและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
FC เจ้าค่ะ
ครับ
แม่ครูก็คนธรรมดาเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้า ก็ฝันแบบนั้นก็เล่าสู่พ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะเพื่อมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเนาะปีใหม่นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ปลดหนี้ปลดสินวิทย์หนี้วิทย์สิน ได้ซื้อกับคงกับข้าวเนาะ
ครับ
จ้า
แม่ฝันเห็นปู่นี่บ่อยไหมคะแม่หรือว่าเพิ่งเคยฝันเลยค่ะ
เพิ่งมาฝัน
อ๋อ
เพิ่งมาฝันจ้าลูก
ปกติได้ยินแต่เสียงใช่ไหมคะ
ได้ยินแต่เสียงแต่นี่เห็นเป็นปู่เลย
อืมเป็นปู่มา2 คืนติดเลย
ที่ใช่ใช่ลูก
โอ๊ยบ่แน่เนาะ
เว้นหนึ่งคืนที่ฝันว่ามาเขียนให้อะเว้นหนึ่งคืน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาฝันว่าบอกบ้านเลขที่ ให้ทำบ้านเลขที่ให้
ครับ
ค่ะ อ๋อเพิ่นให้ทำบ้านเลขที่ให้เนาะค่ะ
อืม
จ้า
ครับ
แล้วเอาแขวนไว้เลย
ค่ะ
อืมก็คือปู่
เอาวางไว้เอาแขวนไว้ให้ปู่ตรงหน้า
ครับ ครับปู่บอก 139แต่แม่ครูคิดว่าเลข1กับเลข6มันคล้ายๆกัน
บ้านปู่ ใช่ค่ะ 639
อืมค่ะ
อืมครับ ก็เลยเป็น639เนาะแม่ครู
จ้า
ครับกันไว้นะครับท่านผู้ชม ในบรรดาตัวเลขทั้งหมดที่ฝันตั้งแต่ต่องวดนี่แม่ครูชอบตัวไหนที่สุดเลยครับ
แม่ครูชอบ เลขที่บ้านปู่กับเลขธูปค่ะ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
จริง
139/12
ทับ12 12ก็กระดกเป็น5ได้นะคะ15นะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
ปากกาแดงนี่
กระด
1 139/12เนาะแล้วก็แม่
ค่ะ
ก 5ไปลูกเอ้ย
ครู ครับแม่ครูก็ชอบเลขธูปด้วยนะครับ
จ้ะชอบเลขธูปกับเลขที่บ้านปู่นี่แหละ37นี่คือชัดเจนมากฝันนะ
37ปู่จับมือเขียน
ตัวใหญ่ด้วยจ้ะ
อืมครับ
พูดแบบนี้ยังจำเลยจำเลข37นี่ขึ้นตาเลย
ครับ
จ้ะ แต่เลขที่บ้านก็สวยเนาะ
ครับ สังเกตแม่ครู
ถ่ายคลิปแล้วก็จะไปป่าไปขนฟืนมา
ไปอ๋อแม่ครูขนฟืน มาตัดฟืนใช่ไหมครับ
จ้ามาตัดเป็นฟืนนะนี่นั่งตัดเป็นท่อนๆได้ ก็แต่ตัดไม่หมด
ครับ
จะไปเอาอีก ให้รถเขาบรรทุกมาให้จ้ะ
อืม ครับ
เพราะว่ามีคนไปตัด ไปไอ้ล้มต้นไว้ให้แล้วเป็นต้นมะค่าแม่กูก็อยากได้ฟืนเนาะลูก
อ๋อครับ ครับ
แม่นะ
ได้ฟืนมาไว้ก่อไฟหุง
ทำคลิปแล้วจ้าประมาณ4 โลแหละ
ครับมาไว้ทำกับข้าวอย่างงี้ใช่ไหมครับแม่ครู
4 กิโล จ้าลูกหุงข้าวทำกับข้าว
คิดว่างวดนี้ปู่ท่านนี่ต้องดลบันดาลให้แนวทางที่แม่ครูให้มานี่ถูก นะครับผมเพราะว่า
ลูกเอ้
ปู่ท่านก็ชอบแล้วนะครับบ้านก็สวยนะครับที่อยู่ใหม่ก็ดีเนาะนะครับ
ย ร่มรื่นเนาะตรงนี้นะลูก
ครับ แล้วก็เย็นดีด้วยนะครับถ้าเกิดว่าปู่ท่านให้บันดาลให้มันเข้า3ตัว2ตัวนี้ก็จะได้หาร่มมากางให้ปู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ตรงนี้ก็ร่มตลอดแล้วเนาะ
ครับแต่ก็ร่มนะครับแม่ครู
จ้า
ตรงนี้ก็ถือว่าร่มดีนะครับ ถึงไม่กางปู่ก็ยังเย็นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม
ยังเย็นเย็น
แล้วก็ที่แม่ครูฝัน
ปากกาแดงอันหนึงนั่นนะพี่น้อง
นะ
ปากกาแดงอันหนึงอันนี้ไม่ออก
เดินไม่ค่อยติดบ่ลองดูดิ แต่ว่าฝันต่องวดของแม่ครูก็ยังเอาอยู่ใช่ไหมครับตัวที่ว่า
เอาลูก
ฝันเห็นกับ
057
ฝันเห็นปู่พญานาคเนาะ
จ้า
แต่ว่าตัวที่แม่ครูชอบที่สุดก็คือบ้านเลขที่ของปู่แล้วก็เลขธูป
บ้านเลขที่ของปู่แล้วก็เลขธูปจ้ะ
นะครับ ก็คือแม่ครูนี่ก็จะเดินทางไปต่างจังหวัดใช่ไหมครับแม่ครู เขียนไปเขียนมางง
อ๋อคือบ่ถามนะ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปสรุปตัวเลขนะครับท่านผู้ชมเลขธูปก็มี6 2 5 9 2 5นะครับเลขธูป นะครับแล้วก็ความฝันตั้งแต่ต่องวด057กับ79ใช่ไหมครับแม่ครู
จ้า
แล้วก็บ้านเลขที่ปู่139/12นะครับเดี๋ยวสรุปแนวทางตัวเลข ท่านผู้ชมนะครับทั้งหมดเลย ครับ ท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ นะครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ คิดว่าแม่ครูน่าจะไม่มีฝันเพิ่มแล้วนะเนาะแม่ครู
ไม่ดอกลูกเอ้ย
ครับน่าจะมีแค่นี้แหละเนาะเพราะว่า
จ้าอีกไม่กี่วันวันนี้14แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ 14
15 16 17ก็ออกแล้ว
ครับ
จ้ะ
คือสรุปแนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่เลย
ยังไงก็ขอขอบคุณแม่ครูมากๆนะครับผมท้ายคลิปเนาะ
ค่ะ
ครับขอบคุณแม่ครูมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่
ผมขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ครูก็จะไปหาฟืน
ตัวนี้เป็นตัวที่ขีดเส้นใต้นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ก็เป็นโค้งสุดท้ายเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเน้นเลขธูป625 925 ด้วยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็บ้านเลขที่ศาลปู่นะคะ139/12นะคะ ปู่มาบอกในความฝันนะคะ แล้วก็มาบอกล่าสุด 37 นะคะ อันนี้ปู่จับมือแม่ครูระดาเขียนเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ